ตอนนี้อาจารย์อยู่ที่เสนานิคมนะครับ อาคารไหนก็ตามแต่ที่มีห้องน้ำมากเกินไปคือไม่ดีอัปมงคล พื้นต่ำก็คือเสียเช่นเดียวกันนะครับ ถ้ามีบันไดหันมาสู่หน้าบ้านเงินทองก็จะรั่วไหลนะครับ ในอาคารหลังนี้ของคุณหมูนะครับ ซึ่งเป็นลักษณะที่ท่านซื้อมา จากคนอื่นเขา ฉะนั้นต้องแก้ไข ท่านผู้ชมตามผมมานะครับว่าจะแก้ไขแบบไหนดีนะครับ ห้องน้ำเดิม <laughs> ถ้ามีห้องน้ำประจันหน้ากับประตูอะไรทั้งสิ้น ถังส้วมต้องหาให้เจอถังส้วมอยู่ตรงไหน ขุดรากถอนโคนให้หมด ถังส้วมนะฮะที่อยู่ในอาคารเราไม่ต้องออกมาสู่ภายนอก นะครับอยู่ตรงสนามก็ได้ด้านข้างก็ได้ หรืออยู่ล็อกหลังสุดของบ้านยังพอได้อยู่ ส้วมนะครับ วิธีการคือขุดรากถอนโคลน เอาถังทิ้งให้หมด ถังที่เป็นปูนน่ะจ้างก็สกัด
ครับ
ไม่ให้แสงแดดเป็นตัวฆ่าเชื้อโรคอย่างน้อย7วันถึง15วันแล้วค่อยเอาดินเพาะปลูกถมยาวติดเศษอิฐเศษปูนถมไม่ได้นะ
ครับ
ต้องเอาดินเพาะปลูกถมเข้าไปนะครับให้เรียบร้อย บ้านนี้เราทำให้สูงขึ้นมาใช่ไหม
ถูกครับอาจารย์ครับ
นะครับ ก่อนที่เราจะเทพื้นปูน ให้ปูหายอวนที่ใช้แล้ว นะครับ
ครับ
ปูหายอวนก่อนที่ใช้แล้วนะฮะห้ามขาดขาดต้องชุนหรือทับเข้าไป
ครับ
ให้เต็มเนื้อที่บริเวณบ้านเรานะครับ ตรงกลางประตูปะทะกับประตูรถเข้าอยู่แล้วถ้าคุณย้ายหนีไม่พ้น
ครับ
ฉะนั้นคุณต้องกั้นน้ำพุไว้ตรงกลาง เป็นสวนน้ำพุ
ครับผม
จะเลี้ยงปลาครับก็ได้แล้วแต่คุณแต่ต้องจัดที่ให้ลงตัวนะครับอาจจะมีที่จอดรถอยู่ริมซ้ายริมขวาได้หมด
ครับ ใช่ครับ
แต่หลังคาอย่างนี้นะครับ อย่ามาตรงกับประตูหน้าบ้านเด็ดขาดหน้าบ้านเราต้องโล่งๆเข้าใจนะเจอน้ำพุ
ครับ
แล้วให้เจอประตูนี้ไม่เป็นไรย้ายทั้งบันไดบันไดอยู่ตรงกลางไม่ดี
ครับผม
แต่ทางขึ้นให้ขึ้นด้านข้างนี้
อ๋อ
ออกแบบแล้วดูลักษณะแบบก่อน
ครับผม
นะครับ
ครับผม
ตรงบันไดต้องมีอากาศและแสงสว่างเข้า
ครับผม
อากาศเข้าทิศนี้
ครับ
ทิศใต้
ครับ
หลังทิศเหนือ
ครับ
อากาศเข้ามาทิศใต้
ครับ
ต้องมีอากาศออก
อืม
อย่าให้มันตัน ห้ามกรอบปิดทึบหมด
ครับอาจารย์ ห้ามปิดทึบหมดครับ
ใช่ครับต้องมีอากาศเข้าแล้วออกทางหลังบ้าน
ครับผม
กรอบปิดหน้าบางคนกรอบปิดหมดเลย
ครับผม
เข้าใจนะตรงนี้อันนี้จุดหลักนะครับพื้นยกสูง
เข้าใจครับอาจารย์ ครับ ครับ
บันไดกี่ขั้น
จริงๆพื้นเนี่ยจะไม่มีบันไดเข้าบ้านอาจารย์คือน่าจะประมาณขั้นหนึ่งครับคือสนามโทษอาจารย์พื้นนี่อนาคตจะอยู่พื้นบ้านจะอยู่ประมาณตรงนี้ครับ
ครับ
ครับผมแล้วจะถมมาประมาณขนาดนี้ครับเป็นพื้นผนัง
ครับ แบบนี้
ก็น่าจะประมาณขั้น
ขั้นหนึ่ง
สเต็ปหนึ่ง
เอ่อ บันไดขึ้นหนึ่งขั้น
ครับ
เจอชันพักที่ถอดรองเท้า
โอเค
แล้วเคยขึ้นบ้านนิดหนึ่งไม่เกิน5 เซนคือตัวบ้าน
แสดงว่าต้องเป็น3จะเป็น 91
อ่า ก็เป็นที่พักยาว
91 ชั้นพักยาวๆ
โอเค
แล้วเคยขึ้นบ้านหนึ่งขั้น
9 ที่บ้าน
นะครับ
ครับได้
เน้นนะฮะเข้ามาแล้วอย่าเจอบันไดทั้งสิ้น
ครับ
เจอกำแพงอย่างเดียว ที่ตรงประตูอยู่นี่ขอให้เจอแต่กำแพงอย่างเดียว
ได้ครับ ครับ ครับผม
เข้าใจนะครับ
ครับ
พอ
โทษครับอาจารย์
เจอกำแพงเสร็จ
ตรงนี้ผมจะทำเป็นเหมือนห้องทานข้าวอย่างนี้มีปัญหาอะไรไหมครับ
นี่
โอเค
หน้าบ้านคือห้องรับแขกไม่ใช่โต๊ะทานข้าว
อ๋อครับ
โต๊ะทานข้าวควรอยู่ริมซ้ายริมขวาล็อกหลังของบ้านดีที่สุด
โอเคครับอาจารย์ครับ
นะครับ ทางด้านทิศตะวันออกเหมาะกับโต๊ะทานข้าว
ทางนี้นะครับ
ใช่ครับทิศตะวันตกร้อน
โอเคครับ ครับผม
นะครับ
ครับ
แต่บางครั้งทางแสงเราจะไม่ต้องใช้แสง
ครับ
ความสว่างของตัวอาคารต้องเข้าตัวอาคารอย่างเงี้ยแสงสว่าง
ครับ
แดดนี้ไม่ให้เข้า
อืม
เข้าน้อยที่สุดแต่ความสว่างต้องเข้าเยอะๆแล้วเปิดประตูเข้ามา
อืม ครับ
ขอให้เจอสิ่งที่เป็นมงคลก่อนอะไรก็ได้ที่เป็นมงคล
ครับผม
รูปเด็กน่ารักน่ารักก็ได้หรือรูปเทพก็ได้
อืม
ยังไม่มีลูกกันใช่ไหม
ยังครับยังไม่มีลูก ยังครับ
สุขภาพแข็งแรงหมด
ใช่ครับ
ค่ะ
แข็งแรงครับ
แต่งงานมากี่ปีแล้ว
จะ4 ปีแล้วค่ะถ้า
จะ4 ปีแล้ว
จะ 4 ปีแล้ว
พฤษภานี้ก็4 ปีแล้ว
ครับ
นะครับ เดี๋ยวให้ตั้งมุม
ครับ
นะฮะที่มุมห้องครัวนะเดี๋ยวผมจัดที่ให้นะครับ มุมตรงนี้เอารูปเด็กๆมาติดไว้ก็ได้
รูปเด็กๆครับผม
รูปเด็กนะเด็กน่ารักน่ารัก ช่วยเร่งหน่อย นะครับอยู่มุมซ้ายมุมขวามุมตัวกำแพงก็ได้นะ
โอเคครับ
ห้องครัวนี่
อ่าฮะ
ห้องครัวถ้าสมมติข้างบนมีห้องนอนอยู่
ครับ
เตาไฟอยู่ข้างล่างไม่ได้
ครับ
เผาหมด
ครับ
ห้องพระก็ไม่ได้ห้องนอนก็ไม่ได้นะก็ไปที่โล่งๆเท่านั้น